สวัสดีครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องตัดตัวใหม่ของ เดอะวันนะครับ ก็จะเป็นระบบทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้ทัชสกรีน แล้วก็ตัวนี้จะมีลมดูดนะครับ มีลมดูด แล้วก็ข้างหลังนะครับ จะเป็นคันโยกตัวเดียวนะครับ ก็จะใช้งาน ง่ายขึ้นนะครับ คันโยก แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหัวเข็มตัดตัวใหม่นะครับ จะมีขีดให้ปรับก็จะปรับใบมีดได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้เมนูนะครับ นี่ก็เลื่อนซ้ายขวาเนาะ ซ้ายขวา นี่ก็บนล่างนะครับ นี่ก็ตั้งจุดเริ่มตัดนะครับ สมมติว่าเราจะเริ่มตัดจากตรงนี้อย่างนี้ครับ แล้วก็กด origin เนาะ กด origin ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น speed นะครับ speed ก็คือทัชแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้ นี่ก็แรงกดนะข้างล่าง เดี๋ยวเราจะมา ลองใช้กันดูนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานดูนะครับ สมมติว่าผมจะ เริ่มตัดจากตรงนี้นะครับ ว่าเริ่มตัดจากตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็กด origin นะครับ ไอ้ตรงกลางนี่นะครับ origin นะครับ origin แล้วก็ตรงนี้นะครับมีปุ่ม test นะครับ test ก็คือ test ดูแรงกดอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถตัด ผ่าน แฟลชไดรฟ์เนาะ USB flash drive อย่างนี้ครับ แล้วก็ฟังก์ชันพิเศษก็คือฟังก์ชัน Copy นะครับ เวลาเรา สั่งตัดงานแบรนด์หนึ่งแล้วอย่างนี้ครับ มันก็จะจำไว้อยู่ แล้วก็พอเรามากด Copy ปุ๊บ มันก็จะตัดงานที่เราสั่งค้างไว้ครับ ก็คือเราไม่ต้องมา สั่งซ้ำที่คอมพิวเตอร์อย่างนี้นะครับ ผมจะลองตัดดูเนาะ ผมก็จะตัดให้เรานะครับ ตัวนี้เวลาตัดพัดลมก็จะทำงานนะครับ ทำงานดูดสติกเกอร์ไม่ให้โก่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นะครับ พอตัดเสร็จใช่ไหมครับ เราก็เลื่อนลงมาอีก นิดนึงอย่างเงี้ย ถ้าเราจะ เริ่มตัดแล้วก็กด origin แล้วก็คำสั่งนี่ครับ จะใช้คำสั่ง copy แล้วก็ นี่ครับ ตอนนี้มี สามารถจำค่าที่เราตัดไปก่อนหน้านี้ได้ครับ แล้วก็มาตัดใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองไดคัตสติกเกอร์สลากสินค้าดูนะครับ ตอนนี้เราก็จะ ทำ mark die cut นะครับ die cut สติกเกอร์ ก็หัวเข็มมาไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด Origin เนาะ Origin ตรงกลางเนี่ยครับ ORG เสร็จแล้วก็สั่งตัดที่ คอมพิวเตอร์เราได้เลยนะครับ ตอนนี้เครื่องก็กำลังอ่านมากนะครับ ตอนนี้ย้อนแสง ก็ไดคัตสติกเกอร์นะครับ อันนี้ มีปุ่มพอดด้วยนะครับ เวลาเราอยากหยุด ดูงานอย่างเงี้ยครับ ครับ